<laughs> พูดยังไงอะลืมแล้ว
เอา อยากไหว้ไม่ใช่บอกเอา วันนี้วันอะไรนะ
<laughs> วันนี้วันแม่
แล้วบอกแม่ว่ายังไงนะ รักแม่แค่วันเดียวใช่ไหม
ไม่
รักแค่วันแม่
ไม่ได้พูด ไม่ได้พู
<laughs>
ด รักทุกวันแต่แม่ไม่คุยด้วยอ่ะ
ดื้อทุกวันด้วย ใครจะอยากคุยด้วยคนหน้าหงิกหน้างอ พูดอะไรก็บอกไม่ได้ น่ะเห็นไหม เอา <coughs> ทำยังไง ทำยังไงก่อน
วันแม่แห่งชาติปีนี้ หนูขอให้ แม่สุขภาพแข็งแรงและขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆขอให้แม่อยู่กับหนูไปหลายๆปีขอให้แม่อยู่กับหนูไปจนหนูแก่เลย
เอาเองจะให้แม่หยุดเล่นขี้ตัวเองมันอยู่นานขนาดนั้น <laughs>
<laughs>
เอานั่งลงทีนี้ นั่งลง เอาหัวมาจะบอก เออ ให้เป็นเด็กดี ให้ตั้งใจเรียน พ่อแม่บอกพ่อแม่สอนอะไรก็ให้เชื่อฟังได้ยินไหม ไม่ใช่เถียงทุกดอกตอบทุกคำ เข้าใจไหม
จ้า
หน้าหงิกหน้างอก็เลิกได้แล้ว ไม่ต้องมาหงิกนะ ไม่ต้องมาหงิกมางอเหมือนผมเนี่ย โอเคไหม ทำได้ไหม
ทำได้
ทำยังไง
อะไรอ่ะ
กราบหรือยัง
ยัง วางไว้ข้างๆ
แม่ไม่พูดเยอะหรอก เอาแต่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เอาแต่ตั้งใจเรียน เอาแต่พูดอะไรให้เชื่อฟังก็พอแล้ว <laughs> โอเค อ่านให้แม่ฟังสิ เขียนอะไรให้แม่นะ
นี่
อ่านให้แม่ฟังหน่อยดิ
สุขสันต์วันแม่แห่งชาติหนูรักแม่นะคะหนูขอให้แม่อยู่กับหนูไปนานๆหนูขอให้แม่สุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ ไม่ไข้อยู่กับหนูไปหลายๆปีอยู่กับหนูจน จนหนูแก่ไปเลยนะ แม่ และขอให้ครอบครัวของเราอยู่ด้วยกันไปหลายๆปี และขอให้ ครอบครัว เราหมดหนี้ไวๆนะแม่ <laughs>
ไหนมาดูสิ ใครทำให้
ทำเองทำเมื่อกี้ตอนแม่ทำกับข้าว
ไหนเปิดดูดิ อันนี้ลายมือใช่ไหม
ใช่
<laughs> อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้กี่บาทเอ้า แม่อยากรู้ แม่ไม่ได้ไปซื้อด้วย
ยี่สิบ
ฮะ ยี่สิบ ทำไมได้ถูกกว่าแม่วะ แม่ซื้อเมื่อเช้าให้พ่อไหว้ย่านะพวงเล็กๆเอง ราคาเท่ากันเลย <laughs>
<laughs>
โอเค บ๊ายบายก่อน